สวัสดีครับอยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับรีวิวปืนเจลไฟฟ้านะครับผมตัวนี้หล่อไม่ใช่เล่นเลยนะครับวันนี้อยู่กับ Mark สิบแปด นะครับผมอ่าตัวนี้แต่ไม่ใช่หน้าตานี้นะครับเพราะว่าอันนี้แต่งตัวมาแล้วนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็น two-tone นะแต่ง two-tone นะครับผมอ่า เดี๋ยวขออนุญาตคืนร่างเดิมให้กับน้องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันครับผม อ่ะกลับคืนร่างเดิมเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นร่างที่แกะออกมาจากกล่องเลยนะครับผมอ่าตัวนี้เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะอย่าไปสับสนกันนะตัวนั้นแต่งมาให้ดูเล่นๆนะครับว่าแต่งแล้วจะเป็นยังไงนะแพลตฟอร์ม เอ็ม สี่ มันก็แต่งง่ายประมาณนี้แหละนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยตัวนี้อยู่กับ Mark สิบแปด นะหรือ เอ็ม เค สิบแปด นะครับผมตัวนี้ยี่ห้อของ Sijun นะครับผมหรือว่าสีจันนั่นเองนะครับผมอ่าใครออกเสียงถนัดยังไงก็ตามนั้นเลยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมจะเล่นดียังไงแล้วเดี๋ยวมีฟีเจอร์อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวตัวนี้ให้ดูกันเลย โอเคครับสำหรับ เอ็ม เค สิบแปด นะครับของ Sijun นะครับผมก็เป็นปืนแพลตฟอร์ม เอ็ม สี่ เนาะหน้าตาก็จะคล้ายๆ เอ็ม สี่ นะครับ receiver จะเป็น เอ็ม สี่ นะแต่ว่าที่ต่างกันจาก เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการต่อประกับหน้านะครับผมมันจะเป็นคนละสไตล์กันนะตัวนี้รางเต็มเลยนะครับผมอ่ะตัวนี้เดี๋ยวมาเริ่มจากเนื้องานกันก่อนนะครับผมเนื้องานเนี่ยก็มีไนลอนนะเป็นส่วนใหญ่นะไนลอนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีโลหะบ้างนะครับโลหะน้อยมากนะครับแต่ก็เดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมีเดี๋ยวพาไปถึงแน่นอนนะครับผมเริ่มจากปากกระบอกปืนกันก่อนนะครับปากกระบอกปืนเนี่ยอ่าเป็นเป็นเกลียวนะครับเกลียวสิบสี่ด้วยนะครับสิบสี่ทวนเข็มนะตามมาตรฐานเลยนะครับผมฉะนั้นเราใช้อ่าเปลี่ยนได้อย่างอย่างอย่างที่เห็นต้นคลิปนะครับคือผมเปลี่ยนเป็นปลอกเก็บแสงเนาะเก็บเสียงไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นเกลียวสิบสี่นะครับทวนเข็มนะปลอกที่เขาให้มาเนี่ยอ่า ก็เป็นไนลอนนะครับเป็นทรง เอ็ม สี่ แต่มันมีตัดตรงนี้นิดนึงนะมันมีตัดตรงนี้นิดนึงแต่เป็นทรง เอ็ม สี่ นะครับผมก็สามารถใช้งานกับตัวอื่นได้นะครับเอาตัวอื่นมาเปลี่ยนได้นะเป็นเกียร์สิบสี่นะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ท่อนะครับท่อเป็นอลูมาให้แล้วนะครับอลูสีดำนะเคลือบดำมาให้นะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยพอพอดีสำหรับ hop-up เลยนะครับถือว่าแจ่มมากนะครับหน้าปากกระบอกปืนตัวนี้นะครับผมท่อนอกนะครับท่อนอกที่ run อยู่ใน handguard เนี่ยเป็นไนลอนนะครับผมตัว handguard ก็เป็นไนลอนนะครับตัว handguard เป็นไนลอนทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็เขาได้ศูนย์หน้ามาด้วยนะครับได้ศูนย์หน้ามาตรงนี้นะ ศูนย์หน้าเนี่ยเป็นแบบพับได้นะพับขึ้นพับลงอย่างนี้ได้นะครับผมอ่ะก็พับได้เลยนะครับผมศูนย์หน้าจะเป็นสไตล์สามง่ามนะสามง่ามแบบนี้นะอ่ะใครเห็นไหมเห็นมองเห็นกันไหมนะครับเป็นสามง่ามนะครับผมนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับเป็นจุดกลมๆนะครับเป็นจุดกลมๆแล้วก็มองทะลุไปเลยนะมองทะลุ จุดแล้วก็ไปที่สามง่ามนะครับแต่จุดแต่ศูนย์หลังอ่ะของผมอ่ะมันมันมันเล็กมากเลยครับมันเล็กมากมันเล็กจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับฉะนั้นก็เป็นแค่ประดับไว้ดีกว่านะครับมันน่าจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมก็พับเก็บลงไปได้นะครับเวลาเราจะไม่ใช้นะมันก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็ไปติด dot เอาแทนนะโอเคนะครับผมมาที่ตัว upper receiver นะครับผม upper receiver เนี่ยเราจะเริ่มเจอโลหะบ้างแล้วนะครับผม upper receiver ตัวช่องคัดปลอกนะครับแผ่นคัดปลอกเนี่ยเป็นโลหะนะครับผม แผ่นแคทปอกตรงนี้เป็นโลหะนะครับ แล้วก็เปิดได้โดยการดึงคันลังที่เป็นโลหะเหมือนกันนะครับผมอ่าคันลังที่เป็นโลหะเราก็จะเจอกับชุดโบนะครับผมชุดโบอ่ะอย่างนี้นะ ตัวนี้นะครับผมตัวแผ่นโบเนี่ยก็เป็นโลหะนะครับผมตัวแผ่นโบเป็นโลหะคือชุดโบทั้งชุดเนี่ยเป็นโลหะหมดเลยโบนอกนะโบนอกนะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับช่อง gearbox นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบปั่นแม็กด้วยนะครับอ่านะถ้าดึงถ้าดึงก็มีปั่นแม็กนะครับผมก็ถือว่าดีดีมากๆนะครับผมแล้วก็อ่ะปิดได้นะปิดได้โอเคนะครับผมถัดมาที่ lower นะครับตัว lower เนี่ยก็เจอปุ่มปลดแม็กนะครับตำแหน่งสไตล์เดียวกับ เอ็ม สี่ เลยนะครับก็กดลงไปตรงนี้นะครับผมกดลงไปก็จะเจอแม็กแม็กที่เขาให้มาตัวนี้เป็น P Max นะครับเป็น P Max นะก็เป็นแม็กพลาสติกธรรมดาเลยครับผมเป็นแบบว่าเอ่อของแบบ Gen แปด เลยของจินหมิงของ เอ็ม สี่ อะไรนะใช้ด้วยกันได้นะครับผมผมไป test มาแล้วนะใครใครยังไม่ดูนะครับก็ test แม็กให้ดูแล้วในคลิป unbox นะครับผมเอาแม็กหลายรุ่นเลยมา test ให้ดูเลยนะครับก็ผมไปเอาแม็กเลยของหลายๆยี่ห้อนะครับมาลองใส่ใช้ดูนะครับก็ใช้ได้นะครับก็ contact เข้านะครับปั่นลูกได้ปกตินะครับแต่ตัวนี้เขาให้เป็น P Max เป็น เอ บี เอส นะตัวนี้ก็แบบเบาๆเลยนะวิวๆเลยนะครับผมใครใครมีแม็กตัว เอ็ม สี่ สำรองหรืออยากซื้อแม็กเสริมรุ่นอื่นเนี่ยก็ใช้ได้นะครับมันมันใช้ด้วยกันได้หลายรุ่นมากๆเลยผมยังไม่เจอตัวไหนที่ใส่ไม่เข้านะอ่าตัวนี้ใส่ก็ปกติอย่างนี้นะครับผมเต็มๆเลยนะครับผมอ่าตัวนี้ไม่มีค้างโบนะครับผมก็คือดึงแล้ว โบโบคืนตลอดนะครับผมโบคืนตลอดนะอ่ะถัดมาที่ส่วนตัวไกปืนนะครับแล้วก็อ่าปุ่มปรับโหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นสไตล์ เอ็ม สี่ นั่นแหละนะครับผมเป็น Pistol Grip ของ เอ็ม สี่ เลยนะครับผมไกปกติ เอ็ม สี่ มาตรฐานเลยนะครับแล้วก็อ่าปุ่มปรับโหมดนะครับผมก็มี safe semi auto นะครับผมอ่าสามโหมดมาตรฐานนะครับทั้งหมดเป็นไนลอนหมดนะครับโซนนี้นะครับผมอ่าเหมือน เหมือนเหมือน Pistol Grip อะ Pistol Grip เหมือน เอ บี เอส นะ Pistol Grip เหมือนจะเป็น เอ บี เอส นะครับผมแต่ว่าตัวตัวอื่นเป็นไนลอนหมดนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมตัวนี้มี blowback หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะมี blowback ไหม อ่ามี blowback นะครับผมโอเคมี blowback นะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่เพิ่มความเพิ่มอรรถรสแล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาดูกันที่ท้ายปืนนะครับผมตัว buffer tube เนี่ยเราจะได้จุดห้อยสลิงมานะ เราจะได้จุดห้อยสลิงอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะหันหาแสงหน่อยเราจะได้จุดห้อยสลิงนะครับมีซ้ายขวาเลยนะครับฉะนั้นเราสามารถห้อยสลิงได้ตัวนี้เป็นแบบให้หนึ่งจุดนะครับเพราะว่าข้างหน้าไม่มีเนาะถ้าใครอยากใส่ข้างหน้าก็ต้องไปอ่าติดติดรางเอานะครับผมใส่ คิว ดี อะไรเอานะครับส่วนข้างหลังให้มานะครับซ้ายขวาเลยเราก็สามารถอ่าถนัดถนัดทางไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับผมเอาห้อยซ้ายห้อยขวาได้หมดเลยนะครับท่อ ของ buffer tube เนี่ยก็เป็นไนลอนนะครับเป็นไนลอนหมดเลยนะครับบัตไอพันท้ายก็เป็นไนลอนนะครับท่อปรับได้นะครับมีหกระดับนะมีตัวเลขบอกตรงนี้ด้วยนะครับมีหนึ่งนะครับยาวไปเลยนะสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมแล้วก็สุดที่หกนะครับผมซึ่งซึ่งสต็อกตัวนี้ถ้าเราจะเอาออกอ่ะเราต้องดึงข้างล่างนะเราต้องดึงง้างลงมาข้างล่างซึ่งวิธีนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันค่อนข้างจะลำบากนะครับง้างข้างล่างลงมาก่อนนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับซึ่งเราจะเจอกับช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับก็ตาม เอ็ม สี่ ทั่วไปนะเก็บใน buffer tube นะครับซึ่งตัวนี้ก็เก็บใน buffer tube เหมือนกันนะครับแบตที่เขาให้มาเนี่ยเป็นลิเธียมไอออนนะครับผม เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับผมซึ่งเป็น contact เอส เอ็ม นะสองปลั๊กนะครับผม เอส เอ็ม สองปลั๊กนะครับปลั๊กดำนะใครมีแบตอื่นนะครับที่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ย เจ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะใช้ได้นะครับใช้ได้เอามาใช้ได้แต่นี่ผม test แบตของเขาไปเลยนะครับใช้แบตของเขาไปเลยนะยิ่งผมก็แอบเล่นมาสักพักแล้วนะแบตเขาก็ยังไม่หมดสักทีแบตลิเธียมไอออนมันหมดยากๆนะ <laughs> ถือว่าก็ก็โอเคอยู่นะแต่ก็มันลิเธียมไอออนไงนะครับเนาะอ่ะใส่ใส่พันท้ายคืนเข้าไปนะครับข้างหลังเนี่ยได้เป็นยางมาด้วยนะครับได้เป็นยางมาแล้วก็มีรอยขรุขระตรงนี้ให้นะครับถือว่าประทับบ่าได้ค่อนข้างถนัดมือเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็กระชับนะครับมันมันใหญ่ดีอ่ะมันแผ่นมันกว้างอ่ะมันประทับทีแล้วแบบว่ามันหนืดเลยนะครับแล้วมันก็ไม่เลื่อนแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคนะตัวนี้อย่างที่บอกว่าได้รางติดอุปกรณ์นะครับผมสี่ทิศทางเลยนะครับซ้ายขวาบนล่างนะครับผมเราสามารถติดอะไรตามใจประสงค์ได้เลยคือยาวมากนะครับยาวมากนะประมาณยี่สิบบ้างได้ยี่สิบกว่าบ้างนะครับผมซึ่งข้างล่างเนี่ยติดมือจับนะครับติดเลเซอร์ติดไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้างๆก็ติดเป็นแบบหรือจะเป็น peg box ก็ได้ข้างบนเป็น peg box นะข้างบนมี dot มีรางนะเป็น scope ไกลก็ได้คือตัวเนี้ยค่อนข้างยาวนะครับผมก็ก็ถือว่ายาวกว่า เอ็ม สี่ นิดนึงแต่ว่ามันก็มันก็มีรางพอที่สำหรับจะติดกล้องที่เป็น scope คูณคูณได้คูณสองคูณสามคูณสี่นะครับผมก็อาจจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง Battle Rifle เป็น ดี เอ็ม อาร์ อะไรอย่างเงี้ยพอได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้กันโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะภายนอกเดี๋ยวต่อไปดูสาธิตการยิงกันเลยครับ นะครับผมสำหรับสำหรับการ test ปืนเจลนะครับตอนนี้นะผมก็ได้ทำระยะยิงใหม่แล้วนะครับผมตัวที่จะเห็นในคลิปต่อไปนี้คือระยะสิบเมตรนะครับผม อ่ะเรามาลองยิงกันดูนะครับ อือหือ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลอง auto กันนิดนึงนะครับ อือหือ อ่ะโอเคครับผมไปลองยิงมาแล้วนะครับผมตัว เอ็ม เค สิบแปด นะครับของ Sijun นะครับผมถือว่ายิงค่อนข้างดีเลยนะจากเห็นความแรงนะครับที่คลิปคลิปวัดความแรงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบเลยนะสองร้อยต้นๆเนี่ยแล้วค่อนข้างเสถียรด้วยคือเหวี่ยงไม่เยอะอ่ะถ้าในคลิปจะเห็นลูกหนึ่งมันลดไปเก้าสิบใช่ไหมอันนั้นคือลูกมันแตกนะครับผมอาจจะเป็นที่ลูกเจลด้วยคือลูกมันแตกหน้าหน้ากระบอกปืนเลยนะครับอาจจะอาจจะลูกอาจจะลูกมันเพี้ยนนิดนึงนะครับแต่ว่าลูกที่มันปกติเนี่ยก็สองร้อยสามสิบใช่ไหมก็คือแบบว่าระดับค่อนข้างดีนะครับผมถือว่าระดับดีเลยทีเดียวนะครับผมก็จริงๆถ้าอัพสปริงเนี่ย อาจจะไปถึง สองร้อย ปลายนะครับ แล้วก็ สามร้อย ได้นะครับ อัพสปริงนะครับผม ส่วนลูกลูกลูกเจลนะครับก็ก็จริงก็แนะนำเป็นลูกแข็งพิเศษนั่นแหละมันดีกับทุกทุกทุกแบบอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ก็แพงหน่อยนะใครเล่นที่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แต่งที่มันเป็นแบบว่าจริงจังมากก็ใช้ลูกลูกนิ่มก็ได้ครับ ตัวนี้มันยิงได้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นแม็กไฟฟ้านะปั่นลูกนิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับอ่ะสำหรับเอ่อแต่อ่าสำหรับความแม่นยำเนี่ยมันก็มีเหวี่ยงนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าไกลด้วย <laughs> ตอนนี้เพิ่มระยะ test เป็น สิบ เมตรนะครับผมจากจากที่เอ่อระยะเดิมที่เป็นเป้าเหล็กนะครับวางโต๊ะตรงกลางเนี่ยอันนั้นอันนั้นอยู่ที่ประมาณ หก เมตรนะครับตอนนี้เลื่อนไปที่รั้วแล้วนะครับเป็น สิบ เมตรนะครับก็เลยอาจจะเห็นเห็นกลุ่มกระสุนที่มันที่มันที่มันกว้างขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่ายังยิงเข้าเป้านะมันก็ยิงเข้าเป้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมจริงๆตัวนี้ไม่มี hop up ด้วยนะครับถ้าใส่ hop up เนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมผมจะ test hop up ให้เพราะว่าผมมีไอ้นี่แล้วใช่ไหมผมมีระยะยิงเพิ่มแล้วนะอย่างที่ผมบอกว่าผมมีระยะยิงเพิ่มแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิป hop up มาให้ดูนะในเร็วนี้เดี๋ยวขอวางวางวางสคริปต์วางวางอะไรของของคลิปดูก่อนนะครับผมอ่ะสำหรับประสิทธิภาพโดยรวมของ Mark สิบแปดนะครับก็ถือว่าดีนะถือว่าดีคือคือมันเป็นมันเป็น เอ็ม สี่ ที่เท่นะมันไม่ใช่ เอ็ม สี่ ที่น่าเบื่อนะครับผมเป็น เอ็ม สี่ ที่เท่นะครับผมตัวนี้ก็คือคือค่อนข้างเท่นะเวลาใช้อะผมผมชอบมากเลยผมชอบกว่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะชอบกว่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมอ่าอาจจะเป็นเรื่องของประกับด้วยที่มันเต็มรางพอดีนะครับผมเรื่องของอ่ามีอ่ามีรางให้ซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ากับแม็กได้ทุกหลายรุ่นนะครับมันก็เลยแบบว่าอ่าสะดวกอ่ะมันใช้แล้วมันสะดวกอ่ะผมมี เอ็ม สี่ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีเอ่อ มีอะไร เอ็ม สี่ เยอะนะครับมันก็เอามามามาปรับปรับเป็นเปลี่ยนได้นะ mix กันก็เหมือนแต่งตัวมันก็สวยๆนะอารมณ์น่าจะอารมณ์เหมือนผู้หญิงแต่งตุ๊กตาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือตุ๊กตาที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับ Sijun นะครับ เอ็ม เค หรือว่า Mark สิบแปด นะครับผมตัวนี้นะรับมาจาก Mikey Toy นะครับผม Mikey Toy นะเขาก็เป็นผู้นำเข้านะครับและจัดจำหน่ายปืนของเล่นนะครับแล้วก็อะไหล่ตกแต่งปืนต่างๆ มากมายเลยนะครับผมทั้งภายนอกภายในเลยนะอ่ามีบริการแต่งปืนด้วยอัปเกรดอะไรซ่อมบำรุงอะไรนะครับก็ถ้าใครสนใจยังไงนะครับก็ติดต่อเข้าไปที่ Mikey Toy นะครับตอนนี้เป็น Facebook นะครับผม Mikey Toy เป็น Facebook นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับลองเข้าไปดูใน Facebook ของ Mikey Toy ดูนะครับแล้วก็ลองถามดูว่า เอ็ม เค สิบแปด ครับผมนะตอนนี้ของกำลังดีราคาดีด้วยนะครับเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างทำราคาได้ดีมากๆเลยนะครับเหมาะกับการเอามาขึ้นนะครับก็คือจริงๆอ่ะ แพงกว่า เจ แปด ไม่เยอะนะแพงกว่า เจ แปด ไม่เยอะแต่แต่นะผมว่ามันมันมันมีศักยภาพในการปรับแต่งได้อีกเยอะกว่า เจ แปด เยอะนะครับผมเยอะกว่าเยอะเลยนะครับผมอ่ะแต่ก็ก็แล้วแต่ใครชอบทรงแล้วกันนะครับใครชอบทรงเต็มนะก็มาตัวนี้นะใครชอบทรงเป็น เอ หนึ่ง ก็ไป เจ แปด นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับ เอ็ม เค สิบแปด ของ Sijun ตัวนี้นะครับก็รีวิวน่าจะประมาณนี้นะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับผมกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นในครั้งต่อไปนะแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะขั้นที่สองนะเราจะมี Discord นะครับเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคนะตัวนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนะครับผม TGG นะครับก็ลงคลิปนะครับทุกวันอังคารวันศุกร์นะครับผมวันอังคารเป็นคลิปจิปอาถานนะครับมีเรื่องราวอัปเดตอะไรก็จะมาอัพกันนะครับแล้วก็มี unbox วันอังคารนะครับวันศุกร์นะครับจะเป็นรีวิวปืนแบบนี้นะครับจะตั้งเป็น premiere ด้วยนะครับใครสนใจก็เข้ามาแชทกันได้นะครับผมในช่องแชทจะเปิดอยู่นะครับผมเข้ามาแชทกันใน YouTube นะถ้าใคร อยากแชทนอกเหนือจาก YouTube นะครับก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับมาแชทกันใน Discord นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกับ Sijun เอ็ม เค สิบแปด ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ